นั่งทานอาหารอยู่กับสามี ชีวิตดีดีหลั่นล้าสาวไทยที่แต่งงานกับฝรั่งมาอยู่ที่นี่แล้วขับรถไม่ได้ ไม่รู้ล่ะ ฉันซื้อตั๋วแล้วต้องไป เสียชีวิตได้ยังไง คือคุณสามารถมารับสามีคุณกลับบ้านได้ไหม Guten Appetit. Rezept, mein Rezept. อร่อยไหมคะ
Roi
อร่อยจังหู้ไหม
Roi Kanu.
<laughs>
Das interessiert auch nicht, wer Das heißt also, wenn sie gerne einen Schaden gegen die angerichtet haben, dann müssen die sich das
Guten Appetit. Thunfisch, Mozzarella Salat.
Das ist nicht richtig für mich.
Jetzt ist schön, schön. So, guten Appetit.
Gut, was?
Yummy. กระเทียมนิดเกลือหน่อยน้ำปลานิดพริกไทยด้วย แล้วก็ปลากระป๋องทูน่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เอง แล้วนี่ก็เป็นมอสซาเรลล่าสลัดง่ายๆแบบรวดเร็ว
Nur Schön. Das ist schon ausgelaufen. Musst du schon mal kauen, ne?
Besitzer Staatsbürger.
Guten Appetit. ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะทุกคนแหม่มก็สบายดีค่ะ ช่วงนี้รู้สึกสบายดีกว่าปกติที่ว่าแหม่มได้ออกไปทำงานเกือบทุกวันนะคะ ก็ไปเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วกลับมาก็มาเล่ามาแชร์ให้คุณสามีฟัง แกก็รู้สึกว่าตื่นเต้นไปกับเราด้วยนะคะ ก็ได้รู้ได้ฟังเรื่องใหม่ๆบ้างนะคะ สมองก็จะได้พัฒนาขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะคะ ถามถึงเรื่องความจำของลุงเนี่ยก็ ยังไงอ่ะไม่ได้แย่ลงแต่ไม่ดีขึ้นนะคะ คือความจำของแกเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นสั้นๆเนี่ยจะจำไม่ได้ อย่างชื่อคนอย่างเงี้ยบางทีอย่างน้องมิ้นเนี่ยเราเจอกันบ่อยมาก แต่ลุงจำชื่อน้องมิ้นไม่ได้ถามทุกครั้ง ชื่ออะไรแล้วนะชื่ออะไรแล้วนะ แต่บางคนก็จำได้นะเพิ่งเจอกันแต่ว่าชื่อที่เรียกง่ายแกก็จำได้อะไรอย่างนี้นะคะ และนี่ก็คืออัปเดตเรื่องราวของคุณสามี วันนี้แหม่มอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ก็คือเกิดขึ้นตอนที่แหม่มทำงานโรงแรม อีกที่หนึ่งนะ นึกได้ก็เลยเพิ่งมาเล่า <laughs> พอดีไปทำงานโรงแรมก็เลยนึกเรื่องต่างๆ ขึ้นมาได้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์ก็มาเล่ามาแชร์ได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะคะ เป็นชาวเยอรมัน มาพักที่โรงแรมที่แหม่มทำเนี่ย บ่อยมากนะคะ ขับรถกันมาสองตายายเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งอยู่ไกล แต่เขาชอบมาเที่ยวทางนี้ แล้วจะมาพักที่นี่ประจำเพราะว่าเขาเป็นแขกประจำที่นี่เป็นไหมคะแขกประจำหรือว่าเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนเราเป็นแขกประจำของโรงแรมนั้นๆเนี่ยเราก็จะได้รับบริการพิเศษ พนักงานก็จะทักทายเราแบบสนิทสนมเป็นกันเอง เหมือนกับว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะสองคนคุณตาคุณยายนี้ก็เหมือนกันนะคะเขาไม่มีลูกนะคะ แต่เขาก็มีญาติมีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ลูกเนี่ยเขาไม่มี ทีนี้ชอบมาเที่ยวทางนี้เขาบอกว่าทางนี้มีภูเขามีป่ามีอะไรก็ชอบมาเดินเมืองเก่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะขับรถกันมานะคะ ก็มาไกลพอสมควรนะจะขับรถมาถึงเมืองเนิร์นเบิร์กแล้วก็มาอยู่ที่โรงแรม จากนั้นก็จอดรถไว้ที่นี่ แล้วเขาก็จะนั่งรถไปเที่ยวใกล้ต่างๆนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะสนิทกับพนักงานเสิร์ฟอยู่แค่คนเดียว คือเขาจะไม่สนิทไปทั่ว แล้วก็สนิทกับผู้จัดการแค่นั้นเอง แต่เราเนี่ยก็ทักทายในฐานะเป็นแขกประจำเห็นหน้ากันนะ สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ขอบคุณนะคะ สบายดีไหมแค่นี้เอง แต่พนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งเนี่ยนะคะ คือเขาถามหาเลย ถ้าเกิดว่าไม่เจอเหมือนกับว่า ญาติมาละจะต้องเจอคนนี้ ส่วนผู้จัดการโรงแรมนี้ก็เหมือนกันนะคะ สนิทมากเลยกับตายายคู่นี้ ผู้จัดการโรงแรมนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้หลายๆปีนะคะแหม่มอยู่ที่โรงแรมนั้นก็10 กว่าปีเนาะเขาก็ไปไปมามาไปไปมามาจนวันหนึ่งทุกคน แหม่มมาที่ทำงานตอนเช้าเข้างานตี 5เป็นปกติ แล้วพนักงานที่ front บอกแหม่มว่า ถ้าห้องนี้ลงมาทานอาหาร อย่าไปทักทายหรือพูดถามอะไรเขามากนัก สามีเขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวาน แหม่มก็ หยิบกระดาษไม่ใช่กระดาษสิเวลาเราเข้าไปที่โรงแรมพนักงานนะคะเข้าไปที่โรงแรมปุ๊บอันดับแรกเลยเราต้องไปที่ reception แล้วไปเอา list ของแขกโรงแรมมานะคะเอามาดูว่าวันนี้มีแขกกี่คนมี อะไรพิเศษหรือเปล่ามีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มจากปกติหรือเปล่ามีอะไรที่ทาง boss หรือว่าผู้จัดการแจ้งมาที่เราควรจะรู้ก่อนเริ่มงานหรือเปล่าคือทุกวันเราจะต้องไปรับใบนี้นะคะแล้วเขาก็บอกมาแหม่มก็เฮ้ย นี่ห้องเนี้ยก็คุณตาคุณยายนี่ที่มาพักประจำอ่ะแล้วเขาก็มาได้1 อาทิตย์แล้วนะแล้วบอกว่าเมื่อวานเสียชีวิต สามีเขาเสียชีวิตก็คือคุณตาเสียชีวิตได้ยังไงคือเขายังดูแข็งแรงเขายังดูฟิตทั้งสองคนเลย ก็แหม่มก็ไม่ได้ถามมากรับมาแล้วก็เก็บความกังวลเอาไว้ในใจแล้วก็ไปทำงานแล้วก็รอว่าคุณยายนั้นจะลงมาทานอาหารเช้าไหมสรุปวันนั้นเขาไม่มา ไม่ลงมาทานอาหารเช้าทุกคนที่เราอยู่ในแผนกนั้นตอนเช้าเนี่ยก็จะถามเสียงเดียวกันเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรคืออยากรู้ไม่ใช่ว่าเสือกนะไม่ใช่ว่าสอดแต่แบบ เหมือนเป็นญาติคนหนึ่งอะถ้ามีแขกประจำมาเนี่ยเราจะมีความสนิทมีความ แหม่มเนี่ยได้รับของฝากของขวัญจากแขกที่มาพักที่โรงแรมบ่อยนะคือที่สนิทกันแล้วเขากลับมาทุกปีปีละครั้งที่นี่เนี่ยที่เมืองนี้เนี่ยจะมีงานอยู่งานหนึ่งซึ่งใหญ่มากๆเป็นงานระดับโลกเลยนะเป็นงานแฟร์ของเล่น Toy Fair นะคะงานแฟร์ของเล่นแล้วเวลามีงานแฟร์ของเล่นเนี่ย ผู้คนจะมาแบบจากทุกสารทิศเลยในโลกนี้มาจากหลายประเทศเลยแล้วส่วนมากเนี่ยเป็นแขกประจำที่มาพักประจำเขามาพักปีนี้แล้วก็จองต่อปีหน้าเลยแล้วก็จะมีของฝากของขวัญมาฝากพวกเราเรื่อยๆเลยบางคนไปเมืองไทยมาก็นึกถึงแหม่มก็บอกว่าเขาไปเมืองไทยมานะก็เอาของมาให้เอาของมาฝากบางทีแหม่มไม่อยู่ยังเอามาฝากไว้กับเพื่อนๆนะบางทีได้รับมาม่าได้รับหมูหยองอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะทุกคน แล้วคุณตาคุณยายนี่ก็เหมือนกันเขาเป็นแขกประจำถ้าเราไม่เห็นเขาในขณะที่เขายังเช็คอินอยู่ที่เมืองที่โรงแรมของเราเนี่ยนะคะเราก็จะคอยว่าวันนี้ยังไม่ลงมาทานอาหารเช้าเลยคือเขาจะมา เวลาเดิมทุกวันนั่งโต๊ะเดิมทุกวันทานอาหารเช้าแบบเดิมทุกวันนะคะเขามาปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะทำอะไรให้เขานะคะ แล้ววันนั้นไม่ลงมาเราก็แบบ คุณยายเป็นยังไงทำไมไม่ลงมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาตายที่ไหนเขาที่นี่หรือเปล่าเขาเสียชีวิตที่ไหนเขาเสียชีวิตที่นี่หรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นรอแล้วเมื่อไรผู้จัดการผู้หญิงจะมาเราอยากจะถาม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้น เราก็พูดกันเองเดากันไปต่างๆนานาแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ข่าวอะไรเลยเพราะว่าเขาจะไม่พูดต่อ ซุบซิบอะไรกันเยอะนะคะแล้วเช้าวันต่อมา คุณยายลงมาทานอาหารเช้า คุณยายเนี่ยเป็นคนตัวเล็กๆผอมๆเป็นคนเยอรมันนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมากแต่งตัวดูดีมากใส่เครื่องประดับอะไรเยอะแยะมากเลยนะคะ คุณยายเดินมาแบบช้าๆแล้วก็มองพวกเราทุกคนแบบนิ่งๆมองรอบๆหน้าคุณยายนี่แดงก่ำตาบวมมาก คือแบบเห็นแล้วอยากไปกอดแน่นๆเลยแต่เราทำไม่ได้เนาะ เราก็แค่ Guten Morgen อรุณสวัสดิ์นะคะสวัสดีตอนเช้า แกก็พยักหน้า ไม่ Guten Morgen นะก็คือเขาไม่มี Good Morning อ่ะใช่ไหมเขาจะมาบอกว่า Good Morning ได้ยังไง เขาก็พยักหน้าแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะพวกเราก็เสิร์ฟอาหารปกติตามที่แกทาน แต่ทุกคน ถึงเขาจะไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนรู้จัก เราเคยเสิร์ฟไข่ต้ม2 ฟอง เราเคยเสิร์ฟขนมปัง4 ชิ้น เราเคยยกผลไม้ไปสำหรับ2 คนอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่มาวันหนึ่ง แค่ข้ามวันเนี่ยไม่ใช่อยู่มาวันหนึ่งแต่แค่ข้ามคืนข้ามวันเนี่ย เราต้องเสิร์ฟ คุณยายแค่คนเดียว แล้วเก้าอี้ ที่คุณตานั้นนั่งทุกวันมันว่างเปล่า มันเศร้านะทุกคน คุณยายก็พยายามทาน แล้วผู้จัดการโรงแรมวันนั้นก็มาเช้ามากปกติเขาเข้างานสาย เพราะว่าเขาอยู่ยาวเนาะแล้ววันนั้นก็มาเช้ามากแล้วก็มาหาคุณยาย คุณยายก็ปล่อยโฮเลยเหมือนกับมีญาติมาคุยมาปลอบนะ ผู้จัดการโรงแรมผู้หญิงคนนี้ก็ไปนั่งข้างคุณยายแล้วก็บอกให้คุณยายทานแล้วพยายามเอาใจดูแลคุณยายทุกอย่างเหมือนญาติคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็บอกพวกเราว่าไม่ให้ไปพูดคุยกับคุณยายไม่ให้อะไรมากเนาะ ทีนี้ผู้จัดการก็มาเล่าให้เราฟังเองว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คุณตาคุณยายเนี่ย นั่งรถไฟนะคะจากเมืองเนี้ยไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเพื่อที่จะไปเดินเที่ยวในเมืองนั้นไม่ได้เข้าป่าเข้าดงอะไรเลยแล้วก็ไปทานอาหารเที่ยงที่เมืองนั้น ในระหว่างที่ทานอาหารเที่ยงกันอยู่เนี่ย คุณยายเขาเห็นว่าคุณตารู้สึกไม่ดีเหมือนกับจะเป็นลมหรือว่าสำลักอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณยายก็ไม่ได้คิดว่าแกจะเป็นมากนะคะก็พยายามเขาเรียกอะไร ตบตรงนี้นะคะ ให้อาหารที่เขาสำลักออกมาตบไม่ได้แต่ทีนี้คุณตาก็เหมือนกับว่าไม่มีอากาศหายใจแล้วก็ล้มเก้าอี้นี่พลิกคว่ำลงไปเลยทุกคนก็ตกใจรีบมาช่วย แต่ ไม่ทัน คือเหมือนกับช็อกอะ ล้มเดี๋ยวนั้นไปเดี๋ยวนั้นจบเดี๋ยวนั้นน่ะดูสิคะคนเรา ชีวิตนี้ไม่แน่นอนเลยจริงๆเนาะ กำลัง enjoy อยู่กับวันนั้นกำลังทานอาหารลันล้ามีความสุขแล้วอยู่ๆก็แบบปึ๊บไปเลยอ่ะ แล้วแบบ คุณยายก็โทรหาผู้จัดการโรงแรมผู้หญิงคนนี้นะคะ ว่าเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วคนที่ร้านอาหารนั้นก็ช่วยกันนะนำคุณตาไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แล้วผู้จัดการโรงแรมคนนี้ก็ไปรับคุณยายนั้นกลับมาที่โรงแรมเราเลยนะคะแล้วก็มาดูแลคุณยายคนนี้แกไม่มีลูกนะคะไม่มีลูกแล้วเวลาแกมาเที่ยวที่เนี่ยผู้จัดการคนนี้เหมือนกับญาติสนิทเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้คอยดูแลนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผู้จัดการเล่าให้เราฟังนะแหม่มก็มาคิดได้ว่าถ้าเกิดขึ้นกับเรา เราไปเที่ยวแล้วคุณยายขับรถไม่ได้ทุกคน คุณยายขับรถไม่ได้ รถของคุณยายก็จอดอยู่ที่โรงแรมคุณตาเสียแล้วแล้วเขาก็พอมารับไปแล้วก็จัดการทางโรงพยาบาลอะไรก็จัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยทีนี้คุณยายกลับบ้านยังไง ถามว่ามีญาติไหมเขาก็เล่าให้กับพนักงานเสิร์ฟอาหารเช้าคนหนึ่งที่ว่าสนิทกันมากแล้วเราก็มาเล่าต่อคุยต่อนะคะก็คือรู้จักระดับหนึ่งแต่ไม่ได้รู้จักกันตัวตรงๆอะไรอย่างนี้นะคะว่าแขกคนนี้เป็นอย่างนี้มาประจำนะไม่มีลูกไม่มีหลานมีญาติญาติก็ไม่ดีด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็มีญาติแต่ว่าญาติไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรก็มีญาติแต่ว่าญาติไม่ได้ติดต่อไปมาหาสู่กันก็เหมือนตัดขาดกันนะคะเอาแล้วทีนี้คุณยายจะขับรถกลับบ้านยังไง ผู้จัดการไปส่งเหรอ ไม่ใช่ ก็ถามไปถามมาผู้จัดการเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยที่อยู่บ้านใกล้กันเนี่ยเพื่อนบ้านเขาเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือดูแลอะไรต่างๆนานาเวลาสองคนตายายนี้ต้องการความช่วยเหลือนะคะ จากนั้นวันต่อมาอีกวันหนึ่งคุณยายนี่ยังอยู่ต่ออีก 2-3 วันนะคะวันต่อมาอีกวันหนึ่งเพื่อนบ้านคนนี้เป็นผู้ชายนะคะก็มาก็อายุก็ยังไม่มากนะคะกลางๆคนนะก็มาแล้วก็มารับคุณยายกลับบ้านมาขับรถกลับบ้านไปนะคะ หลังจากนั้นก็คุยกันทีนี้นะคะพอคุณยายกลับไปแล้วผู้จัดการก็มาเล่าให้ฟังพนักงานเสิร์ฟก็มาพูดต่อนะว่าคุณยายไม่มีลูกไม่มีหลานมีญาติก็ตัดขาดกันแล้วคุณตาทำไมถึงเสียชีวิตนะคะก็เหมือนกับช็อกหรือว่าหัวใจวายนะคะสองคนนี้อายุยังไม่ถึง80นะคะเขาขับรถมาทุกปีอ่ะเป็นคนแข็งแรงคือคนเยอรมันเนี่ยนะแข็งแรงนะอยู่ 80-90 นะทุกคนเป็นคนแข็งแรงอย่างสามีแหม่ม75โอเคแกสายตาไม่ดีเพราะว่าเป็นต้อหินแกมีอาการหลงลืมแต่สุขภาพแกเนี่ย แกยังแข็งแรงนะทุกคนแกยังออกไปเดินยังออกไปวิ่งยังยกของหนักๆอะไรได้นะคะแกแข็งแรง จากนั้นเรื่องของคุณตาคุณยายนะคะเราคิดว่าคุณยายเนี่ยคงไม่มาที่นี่อีกแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีคุณตามาแล้ว คือคงไม่เจอกันแล้วอะไรเงี้ยส่วนผู้จัดการเนี่ยเราก็เดากันไปต่างๆนานานะผู้จัดการเนี่ยก็คงจะติดต่อกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่มีลูกหลานก็ไม่แน่เนาะก็อาจจะได้รับมรดกตกทอดอะไรบ้างอย่างนี้นะคะแต่ผิดคาดนะคะทุกคนหลังจากนั้นไม่นานนะคะคุณยายจัดการอะไรเรื่องราวของคุณตาเสร็จ ก็มาพักที่โรงแรมอีกนะคะแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่เขามาพัก2อาทิตย์1อาทิตย์ครั้งนี้คุณยายมาอยู่เป็นเดือนเลย โรงแรม5ดาวนะคะทุกคนราคาไม่ใช่ถูกๆนะคุณยายมาอยู่เป็นเดือนเลยเหมือนบ้านตัวเองเลยแล้วคุณยายบอกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วก็หาหมอประจำตัวที่นี่จากที่แกไม่เคยคุยทั่วไปนะคือคุยอยู่กับคนเดียวพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งกับ manager กับผู้จัดการโรงแรมนะคะแกก็คุยกับพวกเราทั่วๆไปนี่ก็แค่ทักทายไม่คุยหลังจากนั้นคุณยายเข้ามาคุยกับพวกเราทุกคนเหมือนกับทำความสนิทสนมมากขึ้นทักทายมากขึ้นแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบมากขึ้น ทีนี้พอแกมาอยู่เป็นเดือนก็เหมือนกับเป็นญาติเหมือนกับเป็นคนรู้จักไปเลยนะคะก็พูดกันคุยกันแล้วทีนี้แกก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่าทำไมญาติถึงตัดขาดไปไม่มีใครเลยทำไมให้คนข้างบ้านมาเป็นคนดูแลมาเป็นคนคอยช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะแกก็ขนเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรต่างๆมาแจกพนักงานเสิร์ฟนะคะคนที่แกสนิทด้วยนะเอาเสื้อมาให้เอาผ้าพันคอมาให้เอา ของต่างๆมาให้แต่ทุกคนคะคุณยาย ก็รสนิยมคุณยายนะถึงแกจะแต่งตัวดีแต่งตัวหรูยังไงก็รสนิยมแบบคุณยายอะนะคะ พวกเราก็รับไว้ อย่างแหม่มเนี่ยก็ได้ผ้าพันคอมาผืนหนึ่งนะคะคุณยายให้ผ้าพันคอแหม่มไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะอยู่ในตู้นะเพราะว่าแหม่มไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เก็บเอาไว้นะคะแกก็เอามาให้แล้วเราก็รับไว้แกก็ดีใจเหมือนกับว่ามาหาลูกหาหลานมาหาญาติอะไรอย่างนี้นะคะแต่ หลังจากนั้นแหม่มก็เห็นแกผอมลงเรื่อยๆผอมลงเรื่อยๆนะคะก็คงจะตรอมใจนะไม่มีสามีแล้วไม่มีใครแล้วลูกเต้าก็ไม่มีเนาะหลังจากนั้นแกก็ค่อยๆหายไปหายไปจนแหม่มไม่ได้ข่าวแล้วก็ไม่เจอแกอีกเลยนะคะแล้วก็ไม่กล้าไปถามผู้จัดการนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรามากไปถ้าไปถามเนี่ยมันกลายเป็นว่าจุนจ้านหรือสอดรู้สอดเห็นอะไรอย่างนี้นะคะเขาไม่ใช่คนรู้จักไม่ใช่ญาตินะเขาเป็นแขกประจำโรงแรมเท่านั้นเองเรื่องนี้ทำไมแหม่มมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังคะแหม่มคิดว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเราหลายๆคนโดยเฉพาะพวกเราสาวไทยที่แต่งงานกับฝรั่งมาอยู่ที่นี่แล้วขับรถไม่ได้หรือไม่รู้ภาษาหรือไม่คล่องแคล่วนะคะใช้ชีวิตนอกบ้านไม่ถนัดไม่คล่องแคล่วไปไหนก็จะตามสามีหรือว่ารอให้สามีช่วยเหลือหรือมาอยู่ที่นี่โอเคดีทุกอย่างแล้วไม่มีลูกมีหลานไม่มีญาติอย่างนี้นะคะแหม่มก็คิดว่าพอจะเป็นแนวทางได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองได้ถ้าเป็นเพื่อนๆพี่ๆจะทำยังไงคะโอ้ถ้าเป็นแหม่มแหม่มคงช็อกทำอะไรไม่ถูกนะไปนั่งทานอาหารอยู่กับสามีชีวิตดีดีหลั่นล้าไปทุกวันไม่มีปัญหาแต่อยู่มาวันหนึ่งไปสองคนกลับคนเดียว มันช็อกนะทุกคนเนาะ แล้วทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าแหม่มจะเตรียมพร้อมหรือเตรียมตัวนะด้วยวัยที่เราห่างกันมากๆด้วยอย่างที่แหม่มเล่าไปนะอย่างที่เห็นนะเขาก็ไม่ 100% เนาะมองก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีภาวะซึมเศร้าด้วยนะคะเวลาแหม่มพาลุงมาออกกล้องเนี่ยแหม่มจะเลือกวันดีๆ ที่แกรู้สึกดีอารมณ์ดีและดูดีนะคะเพราะว่า อยากจะให้เพื่อนๆเห็นพี่ๆเห็นในสิ่งที่ดีๆที่เจริญหูเจริญตาเนาะไม่เอาเรื่องอะไรเศร้าๆดูแล้วแบบหดหูใจอย่างนี้เนาะมาให้ดูให้เห็นก็วันไหนที่ลุงหลั่นล้าลุงนกแก้วหลั่นล้าใส่ชุดเริงร่าอะไรแหม่มก็เอามาออกให้ดูถ้าวันไหนแกซึมเศร้านอนซึมๆไม่ยอมกินไม่ยอมลุกอันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่แหม่มก็ไม่ได้เอามาบอกมาเล่าให้ฟังเนาะ นี่แหละบางทีมันก็ยากเนาะแล้วเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยมันทำให้แหม่มคิดทุกครั้งเลยว่า เรามากันสองคน ถ้าเกิดแหม่มต้องกลับคนเดียวแหม่มจะรับได้ไหมแล้วยิ่งคู่ของแหม่มเนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไกลๆเนี่ยลุงเนี่ยตัวดีเลยนะคะอยากจะไปที่ไกลๆอยากจะไปเมืองไทยญี่ปุ่นเวียดนามบาหลีอะไรไม่รู้ของแกที่บินไปไกลๆอ่ะแล้วตอนนี้เมื่อก่อนแหม่มไม่กลัวนะแต่ตั้งแต่มาเกิดเรื่องของคุณยายคุณตาคู่นี้มันทำให้แหม่มคิดว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวไกลๆเนี่ย แล้วเกิดเรื่องแบบนี้แหม่มทำยังไงอะแหม่มก็ยังคิดไม่ออกจนทุกวันนี้นะว่าแหม่มทำยังไง ถึงแม้ว่าเกิดเรื่องที่บ้านเนี่ยแหม่มยังโทรหาลูกเลยนะคะครั้งหนึ่งที่แหม่มเคยเล่าไปแล้วใช่ไหมคะว่าตำรวจโทรมาตอน ตี 3เนาะนับจากตี 3อะ แล้วแหม่มก็ไม่รับแล้วก็โทรมาอีกแล้วแหม่มก็ไม่รับแหม่มจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์แหม่มไม่ชอบคุยโทรศัพท์นะคะทุกคน ทีนี้อ๋อใครอะโทรมาตอนนี้หรือว่าแม่เป็นอะไรหรือที่บ้านเมืองไทยเป็นอะไรก็รับ แล้วตำรวจก็บอกว่านี่เป็นสถานีตำรวจสถานีนี้นะ คุณสามารถมารับสามีคุณกลับบ้านได้ไหมโหทุกคนแบบ สะดุ้งนั่งตาตื่นเลยนะคะสะดุ้งตื่นนะแต่ไม่รู้ว่า ไปรับยังไงทั้งๆที่ขับรถได้ทั้งๆที่รู้ว่าสถานีตำรวจตรงนั้นอยู่ตรงไหนไปได้ถึงไปไม่ได้ก็เปิดGPS ไปได้แต่รู้สึกว่ามันตกใจมันทำยังไงต่อสิ่งแรกที่ทำคือโทรหาลูกนะคะเนี่ยความโชคดีของคนที่มีลูกแหม่มต้องขอโทษนะไม่อยากให้คนที่ไม่มีลูกเศร้านะแต่ว่าแหม่มก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็โทรหาลูกแล้วบังเอิญว่าน้องเจมอยู่บ้านด้วยเพิ่งเลิกงานดึกคือน้องเจมเนี่ยบางวันก็เข้างานเช้าบางวันก็เข้างานเที่ยงงานบ่ายงานดึกถ้าเข้าดึกเนี่ยก็จะเลิกเช้าเข้าบ่ายเนี่ยก็จะเลิกดึกแล้ววันนั้นเขาเลิกดึก เขาก็อยู่บ้านแล้วน้องเจมตำรวจโทรมาบอกว่าให้ไปรับป๊าป๊าที่สถานีตำรวจเขาเจอป๊าป๊าที่ทางด่วนเยอรมันนะทุกคนทางด่วนเยอรมันเนี่ยรถขับเยอะมากมี4เลน5เลน8เลนนะคะแล้วขับกันไม่ต่ำกว่า120นะคะทุกคนแล้วไปเจอแกยังไงที่ทางด่วนเคยเล่าไปแล้วเนาะ นั่นแหละแล้ว ให้ไปรับแหม่มก็โทรหาลูกขอความช่วยเหลือจากลูกทีนี้ถ้าเกิดว่ามาเกิดเคสแบบคุณตาคุณยายนี่แหม่มจะทำยังไงตอนนั้นที่แหม่มไปเที่ยวญี่ปุ่น4 อาทิตย์อะซึ่งมันไกลบ้านน้ำบ้านของแหม่มก็คือที่นี่นะมันไกลบ้านอะแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นแหม่มจะทำยังไงไปบาหลีแหม่มก็ไป4 อาทิตย์ก็ไกลเหมือนกันนะเกิดอะไรขึ้นทำยังไงทีนี้ตอนนี้นะ ด้วยสุขภาพตามที่รู้นะคะแหม่มก็ พยายามดึงแกไม่ให้ไปเที่ยวไกลๆก็พยายาม โฆษณาพยายามชวนเชื่อบอกว่าเนี่ยเยอรมันก็มีที่เที่ยวตั้งเยอะแยะประเทศเธอทำไมเธอไม่ชอบอ่ะเธอไปเที่ยวสิเนี่ยทางเหนือน้องสาวอยู่ก็ไปทางเหนือมีทะเลแกบอกโอ๊ยทะเลทางเหนือหนาวจะตายไม่ไปอ่ะถ้างั้นเราก็ไปเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ก็ได้โอ๊ยอะไรอ่ะเยอรมันฉันก็เห็นหมดแล้วนี่ฉัน75แล้วนะฉันไปมาหมดแล้ว มันพูดยากเนี่ยทุกวันนี้นะลุงอยากไปเวียดนามคือแกชอบไปเวียดนามเมื่อก่อนแกไปเที่ยวบ่อยมากเลยนะคะเวียดนามนี่สมัยก่อนที่จะมาเจอแหม่มลุงเคยมีแฟนสาวเวียดนามอยากฟังไหมถ้าอยากฟังลงคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนั่นแหละแล้วแกก็ชอบไปแล้วแกก็อยากไปทีนี้ทุกวันเนี้ยณปัจจุบันนี้แหม่มก็พยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าเราไปสเปนเราไปอิตาลีเราไปอะไรใกล้ๆแถวนี้ดีกว่าพยายาม แกล้งโง่อะ ไม่อยากไม่เคยเห็นอันนี้เลยลุงพาไปหน่อยอยากเห็นอันนี้เนี่ยสเปนก็ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไปทุกเมืองเลยไปเมืองนี้หน่อยคืออยากบินไปใกล้ๆอ่ะแค่2 ชั่วโมงเต็มที่ประมาณนี้อยากไปกรีกไปอะไรเงี้ยแต่แกนู่นจะไปไกลๆจะไปอินเดียจะไปอะไรไม่รู้ของแกเยอะแยะมากมายทั้งที่สุขภาพก็ไม่ 100% แล้วเราเนี่ยต้องเป็นคนจูงเป็นคนดูครั้งหนึ่งนะแหม่มไปเที่ยวไซปรัสก็ไม่ได้ไกลเลยนะบินไปประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆมั้ง ไปเที่ยวที่นั่นแล้วสายตาแกก็ลุงเนี่ยเป็นคนดื้อทุกคนผ่าตัดสายตาวันนี้ พรุ่งนี้บิน ดื้อมาก หมอไม่รู้อย่าไปบอกหมอแต่เมียรู้เมียบอกอะไรไม่ได้ อยู่ๆแกกลับมาจากโรงพยาบาลผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยปิดตาข้างเดียว แล้วไปซื้อตั๋วเครื่องบินแบบซื้อเลยบินเลยทุกคนมาถึงแกก็แบบว่าภูมิใจนำเสนอมากนี่ดูอะไรสิดูอะไรสิแม่ก็ เฮ้ย เฮ้ยเธอเพิ่งไปผ่าตัดตามานะ คือต้องอยู่บ้านไหมอะทำไมจะต้องไปแม่ไม่รู้ล่ะฉันซื้อตั๋วแล้วต้องไป เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวแบบที่เป็นภาระแบบที่ไม่สนุกทุกคนไปเดินสะดุดจะลงสระว่ายน้ำก็เหยียบขั้นบันไดผิดไปเดินเล่นตามในเมืองก็สะดุด เป็นภาระไม่ใช่ว่าแหม่มจะมาบ่นนะแต่เล่าให้ฟังทีนี้ไปสะดุดเจ็บขานั่งอยู่แล้วก็โทษแหม่มอีกว่าแหม่มไม่ดูแลแหม่มไม่บอกว่าตรงนั้นมีหินมีบันได เนี่ยเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยยากมากๆเลยนะคะเที่ยวกับคนดื้อเนี่ยและก็ถ้าไปเจอแบบเคสคุณยายเนี่ยจะทำยังไงกันคะเพื่อนๆพี่ๆถ้าใครมีคำแนะนำมีไอเดียอะไรก็มาแชร์มาบอกเล่ากันนะคะเราจะได้ช่วยกันรับมือถ้าว่ามันเกิดขึ้นกับเรานะคะคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องนี้อาจจะเศร้าไปนิดนึงแต่แหม่มคิดว่ามันมีประโยชน์เนาะไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับฟังรับชมเสมอมาแล้วก็ตลอดไปนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามให้แหม่มนะคะถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะกลิ้งกลิ้งกลิ้งไว้ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้แหม่มทำคลิปต่อๆไปนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่เจอเหตุการณ์ใดๆร้ายๆหรือที่ทำให้ตกใจเลยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ